สวัสดีค่ะ หมวยเล็กเองนะคะ ปกติไม่ได้ชื่อหมวยเล็กนะคะ ชื่อตัวเล็กค่ะ แต่สำหรับวันดีๆอย่างนี้นะคะ เตรียมต้อนรับเทศกาลตรุษจีนนะคะ วันนี้เป็นวันจ่าย ใครยังไม่ได้จ่ายจ่ายซะนะคะ เพื่อที่พรุ่งนี้นะคะไหว้เสร็จเราจะรับโชค รับทรัพย์นะคะ และร่ำรวยเฮงๆตลอดปีตลอดไปค่ะ วันนี้นะคะ หมวยเล็กใช่ไหมคะ วันนี้นะคะ หมวยเล็กก็จะมาเสนอเจ้าตัวนี้เลยค่ะ NISSAN ALMERA ของเรานะคะ บอกเลยว่ารูปทรงนะคะ ก็ยังคงเป็นสไตล์ความเป็นนิสสันนะคะ ก็คือหน้า วี นั่นเองนะคะ เดี๋ยวให้พี่ตากล้องแพนหน่อยนะคะ และก็สำหรับกระจังหน้านะคะ เป็นสีดำนะคะ รับกับตัวรถอย่างดีค่ะนิสสันนะคะ โลโก้อันกว้างขวางนะคะ เห็นโดดเด่นชัดเจนค่ะ มาพร้อมกับไฟหน้านะคะ แบบ multi-reflector นะคะ ด้านล่างนะคะของเรานะคะ รุ่นนี้นะคะ ไม่มีไฟตัดหมอกแต่เราสามารถซื้อใส่เองได้นะคะ ไม่ใช่ปัญหาของเราค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านข้างรถกันบ้างนะคะ ตามมาเลยค่ะ ด้านข้างรถของตัวเล็กนะคะ แม็กตัวนี้นะคะ จะเป็นแม็กนายานะคะ บอกเลยว่าเป็นก้านนะคะสองสี two-tone สวยมากๆเลยนะคะ ส่วนยางนะคะจะเป็น หนึ่งแปดห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบห้า นะคะ ขอบ สิบห้า นั่นเองค่ะ นี่นะคะ ไฟเลี้ยวค่ะ ไฟเลี้ยวจะติดอยู่ที่แก้มข้างนะคะ ชัดเจนโดดเด่นมากนะคะ กระจกนะคะเป็นสองสี two-tone นะคะ ด้านข้างนะคะเนี่ยค่ะจะมีลายเส้นนะคะ เพิ่มความสวยคมขึ้นมาอีกนะคะ ตั้งแต่ด้านหน้ายันท้ายรถเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังของ NISSAN ALMERA กันบ้างนะคะ ไฟนี้นะคะเป็นไฟไฟท้ายนะคะ บอกเลยว่านะคะ รูปลักษณ์นะคะ เข้ากับตัวรถค่ะ โดดเด่นอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ ไฟเบรกดวงที่สามของเรานั่นเองนะคะ จะติดอยู่ที่สปอยเลอร์หลังนะคะ โดดเด่นชัดเจนค่ะ รับประกันนะคะ เหยียบเบรกมาไฟนี้ติดชึ่งชัดเจนค่ะ เห็นตูดรถเราแน่นอนนะคะ ตูดรถนะคะ ไม่ใช่ตูดเซลล์นะคะ เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันบ้างดีกว่าค่ะ หมวยเล็กจะพาไปดูว่าด้านหน้ามีอะไรน่าสนใจ นอกจากหมวยเล็กแล้ว เชิญค่ะ แอบบอกนะคะว่าเจ้า NISSAN ALMERA ของเราคันนี้นะคะ ประตูเปิดกว้างมาก ปกติจะอยู่ประมาณนี้ใช่ไหมคะ แต่นี่โอ้โห กว้างสุดมือของหมวยเล็กเลยนะคะ พัสดุก็เนี่ยค่ะ ตามรูปแบบของเขานะคะ ก็คือจะเป็นพลาสติกทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ จะเป็นโครเมียมค่ะ กระจกเป็นกระจกไฟฟ้านะคะ ตรงนี้เป็นผ้านะคะ ตรงนี้จะเป็นผ้า ที่เหลือเป็นพลาสติกหมดเลยค่ะ กระจกเป็นกระจกไฟฟ้านะคะ ทั้งสี่บาน นี่ มาต่อเลยนะคะ อันนี้นะคะเป็นที่พับกระจกค่ะ อ่า พับได้นะคะ เปิดปิดได้นะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ ตัวนี้ก็คือปรับกระจกนะคะ ซ้ายขวาแล้วแต่เราถนัดยังไงก็ปรับตามเราเลยนะคะ ตามสรีระของแต่ละคนเลยนะคะ ความสูงความต่ำ อันนี้คือ auto stop ค่ะ เวลาที่เราขับรถ เวลาที่ไฟแดงนะคะ หรือรถติดอย่างเงี้ยค่ะ นานๆ มันจะเป็น auto stop เพื่อประหยัดน้ำมัน แต่ถ้าเรารำคาญใจคิดว่ารถมันดับหรือมันไม่โอเคเราก็แค่กดเปิดกดปิดแค่นี้ค่ะเนี่ยค่ะ ง่ายมากๆเลยนะคะ ง่ายแบบใครๆก็ทำได้ ช่องแอร์นะคะ ช่องแอร์เขาแอบเป็นยุค เก้าสิบ นิดนึงนะคะ ก็คือเป็นแอร์กลมๆแบบนี้ค่ะ หมุนได้ สามร้อยหกสิบ ทิศทาง โอ้โห เท่มากๆเลย เพราะว่าบางคันมันได้แค่นี้ แค่นี้ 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 โอ้โห แต่นี้ค่ะ เห็นไหมคะ หมุนได้จริงค่ะ ไม่ได้อิงนิยายนะคะ จริงๆ เดี๋ยวเรามาดูเรือนไมล์กันบ้างนะคะ โอ้โห นะคะ คันนี้เรือนไมล์นะคะ ก็เนี่ยเลยค่ะ อย่างที่เห็นเลยนะคะ <laughs> ไมล์น้อยมากๆเลยนะคะแสนสองค่ะสำหรับรถปี สิบสาม ถือว่ารถคันนี้ไม่หนักมือนะคะ มาดูในส่วนของพวงมาลัยกันบ้างดีกว่า แทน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  พวงมาลัยนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นปี สิบสาม ถือว่าในรุ่นของเขานะคะ ตัวนี้เป็นตัว V ค่ะ ถือว่าตอบโจทย์นะคะ ในส่วนของรุ่นนั้นและก็ปีนั้นนะคะ ปี สิบสาม นั่นเอง นี่ค่ะ เรามีมัลติฟังก์ชันวงพวงมาลัยนะคะ ควบคุมเครื่องเสียงก็จะอยู่ด้านนี้นะคะ ตัวนี้นะคะมีแอร์แบ็กสองจุดค่ะ จุดแรกคือตรงนี้ อ่า จุดที่สองคือด้านนี้เลย แอร์แบ็กจุดที่สองนะคะ ก็คือด้านนี้ค่ะ มีสองจุดคู่หน้านะคะ รับประกันความปลอดภัยอย่างแน่นอน แต่ถ้าไม่จำเป็นไม่อยากให้ใช้นะคะ สำหรับพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบยูนิเทนนะคะ จับถนัดมือมากๆนะคะ นี่เลย ส่วนกลางของเรามาดูบ้างนะคะ ตรงนี้ในส่วนของแอร์นะคะ เราก็สามารถปิดได้นะคะ ฝั่งไหนหนาวฝั่งไหนร้อนนะคะ นี่ปรับเปลี่ยนได้ปกติเย็นมากๆ ไฟขอทางนะคะ ตัวนี้เป็นวิทยุนะคะ รองรับ เอฟ เอ็ม ซี ดี นะคะ แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ เอ ยู เอ็กซ์ อยู่ตรงนี้เสียบได้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ รุ่นนี้ข้อดีของเขาคือเขาเป็น Air Auto ค่ะ ถือว่าโอเคนะคะสำหรับรถปี สิบสาม ตรงนี้นะคะจะมีที่วางแก้ว สอง จุดนะคะ แต่น่าจะเป็นแก้วเล็กนะคะ ถ้าเป็นเยติรุ่นใหม่ตัวเล็กคิดว่าน่าจะติดนะคะ แต่ก็ถือว่าตอบโจทย์ค่ะ ในส่วนของเกียร์นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้เป็นแบบ linear เส้นตรงนะคะ ก็คือลากลงมาอย่างนี้เลยนะคะ ตามรูปเลยนะคะ ในส่วนของเกียร์นะคะ ตัวนี้ก็จะมีหมวดสปอร์ตนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ ไว้สำหรับเวลาที่เราต้องการเร่งแซงนะคะ ก็จะเพิ่มความปลอดภัยแล้วก็ทะมัดทะแมงขึ้นไปอีก ในส่วนของเจ้านิสสันนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าตรงนี้ข้อดีของเขาคือเวลาโดนแดดนะคะ มันจะระบายความร้อนค่อนข้างดีนะคะทำความสะอาดดูแลง่ายค่ะ และที่สำคัญนะคะ เวลานั่งมันกระชับกับเรามากนะคะเนี่ย เวลาที่เราเดินทางไปไหนไกลๆนะคะ ตัวเล็กคิดว่าคันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งคันนะคะ ที่ตอบโจทย์เวลาขับขี่ทำให้รู้สึกไม่เมื่อยล้าค่ะ ในส่วนของห้องโดยสารนะคะ เราก็จะมีไฟนะคะ มีทั้งด้านหน้าแล้วก็กลางเก๋งนะคะ อันนี้ก็คือไฟส่องสว่างนะคะ มาในส่วนของม่านบังแดดนะคะ ไม่มีกระจกสำหรับคุณผู้หญิงนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาค่ะ เพราะตัวเล็กก็ซื้อกระจกมาติดเองเหมือนกันค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวหมวยเล็กจะพาไปทดลองขับรถกัน ไปแล้วนะคะ อืมการออกตัวถือว่าโอเคนะคะ เดี๋ยวมาดูวงเลี้ยวกันบ้างว่าจะแคบหรือเปล่า วงเลี้ยวแคบใช้ได้นะคะ รถขับดีไม่มีสะดุดนะคะ ลื่นมาก เราลองเบรกกันหน่อย เบรกดีไม่มีกระตุกค่ะ เสียงเครื่องเงียบมากๆเลย โอ้โห นี่นะคะ ขนาดเลี้ยวแบบไม่ต้องค่อยๆหมุนนะคะ ก็ยังโอเค ไม่อืดอย่างที่คิดนะคะ เมื่อตอนแรกเข้าใจว่าการออกตัวการออกรอบจะค่อนข้างอืดแต่ตอบเลยค่ะ คันนี้ไม่อืดค่ะ พุ่งเลยค่ะ วิสัยทัศน์การมองนะคะ ค่อนข้างกว้างนะคะ สบายตาไม่มีอะไรบังตานะคะ ถือว่าโอเคนะคะ การขับขี่ทางไกลก็ไม่ได้เป็นผลนะคะ คันนี้ตอบโจทย์ค่ะ หมวยเล็กชอบค่ะ ความสุขที่กว้างขึ้นกับ อีโคคาร์ สี่ประตูคันแรกของไทยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะ เจ้าคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ สาม สูบค่ะ หนึ่งจุดสอง ลิตรนะคะ เจ็ดสิบเก้า แรงม้าค่ะ ตากล้องมาดูด้านในกันเร็ว นะคะ เดี๋ยวให้พี่ตากล้องดูด้านในนะคะ ให้เห็นกันเลยนะคะว่าภายในของน้องน่ารักและสวยสดงดงามขนาดไหนนะคะ สวยมากๆเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ใครได้จับต้องเป็นเจ้าของหมวยเล็กบอกเลยนะคะ ว่าคุ้มค่าอย่างแน่นอนนะคะน็อตไม่มีการขยับเลยนะคะ นะคะ ป้ายมอกโรงงานยังคงอยู่เหมือนเดิมนะคะ รับประกันมาว่าไม่มีการชนหน้าอย่างแน่นอนนะคะ รอยมาร์กรอยอาร์คแต่ละจุดบอกเลยว่าทั้งคมชัดเด่นมากๆเลยนะคะ เพจนะคะก็ยังคงนะคะ ชัดเจนนะคะ ตัวเลขนูนนะคะ คมมากสำหรับเจ้า NISSAN ALMERA คันนี้นะคะ ตัวเล็กบอกเลยนะคะว่า สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท เราไม่ขายค่ะ วันนี้นะคะเสนอค่าตัวน้องเพียงแค่ สองแสนสองหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเพียงแค่ สี่พัน ต้นๆเท่านั้นก็สามารถจับจองเป็นเจ้าของน้องคันนี้ได้แล้วนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ทักเข้ามาได้เลยนะคะ หรือโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า สาม เก้า เจ็ด สี่ เก้า เก้า หมวยเล็กค่ะ อย่าลืมนะคะ ชอบแบบนี้นะคะ อย่าดูอย่างเดียวนะคะ อย่าลืมกดติดตามให้ตัวเล็กด้วยนะคะ เป็นกำลังใจพวกเราด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ